JKN จากเวทีนางงามสู่วันตัดสินชะตา เตรียมเปิดประชุมเจ้าหนี้ครั้งสำคัญ ครั้งหนึ่ง เธอคือเจ้าของจักรวาลนางงาม เดินพรมแดงกลางเวทีโลก แต่วันนี้เธอกำลังเดินเข้าสู่วันตัดสินชะตา JKN Global Group บริษัทที่เคยมีมูลค่ากว่า 8,000 ล้าน แต่ตอนนี้หุ้นถูกแขวน SP ห้ามซื้อขาย และเจ้าหนี้ไม่ยอมขยายเวลาหนี้อีกต่อไป วันที่ 17 กรกฎาคมนี้ JKN ต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้ที่ศาลเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้หุ้นกู้กว่า 3,000 ล้านบาท ถ้าคุยไม่ลงตัว บริษัทอาจต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ โอกาสรอดยังพอมี ถ้าเจ้าหนี้เห็นใจ และศาลให้โอกาส แต่นี่ไม่ใช่เวทีจักรวาล นี่คือเวทีชี้เป็นชี้ตายของธุรกิจ ที่ผลแพ้ชนะ อาจหมายถึงชีวิตของบริษัท และเร็วๆนี้ก็จะถึงวันตัดสิน รอดหรือพัง เราทุกคนจะได้รู้คำตอบ